เด็กๆคะ เรามาวันนี้เรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ เรื่องการพิมพ์ภาพจากวัสดุจากธรรมชาตินะคะ วัสดุจากธรรมชาตินะคะ มีเยอะแยะในบ้านของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อย่างเช่นใบไม้ ใบก้านกล้วยนะคะ อย่างที่คุณครูเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้นะคะ นี่มีก้านกล้วยนะคะ ซึ่งเด็กๆตัดได้ตามความต้องการของเด็กๆนะคะ ไม่ว่าแบบเฉียงหรือแบบกลมตามความต้องการของเด็กๆเลยนะคะ ใบไม้ นะคะ ใบไม้นะคะ อุปกรณ์แล้วก็สีนะคะ จานสีพู่กันนะคะกระดาษ กระดาษถ้าเด็กๆมีสมุดแล้วนะคะ ก็ทำจาก พิมพ์ภาพจาก พิมพ์ภาพลงในสมุดของเด็กๆได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกก็ ทาสี นะคะ ทาสี ที่ ก้านกล้วยนะคะ เด็กๆสามารถออกแบบของตัวเองได้นะคะ อ่าแล้วก็พิมพ์ลงใน กระดาษที่เตรียมไว้นะคะ อ่า นี่ของคุณครูอ้าวเป็นอย่างนี้นะคะอ่า อืม คุณครูชอบสีแดงแล้วแต่เด็กๆนะคะว่าจะทำเป็นรูป อะไรนะคะ สีอะไรก็แล้วแต่เด็กๆนะคะ อ่าได้ดอกไม้นะคะอ่าดอกไม้มันก็ต้องมีก้านดอกด้วยนะคะอ่าต่อไป ใบไม้นะคะ ใบไม้สี เขียวนะคะ ของคุณครูสีเขียวนะคะ อ่า จากนั้นนะคะก็ อ่า เอามาพิมพ์ภาพลงใน กระดาษนะคะ อ่าเปิดอึ๊บอ่าสวยงามไหมคะ อ่า เด็กๆทำตามของ ทำตะทำภาพที่ ตามที่เด็กๆต้องการนะคะอ่า เด็กๆทราบไหมคะว่าเด็กๆได้พิมพ์ภาพจากวัสดุจากธรรมชาติก้านกล้วยหรือสื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะเด็กๆได้ประโยชน์อะไรบ้างเด็กๆสามารถพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กๆเด็กๆนะคะและพัฒนาประสาท สัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะและสิ่งอื่นๆเด็กสิ่งต่างๆอีกก็คือเด็กมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการเป็นของตัวเองนะคะ ฝึกความสัมพันธ์ที่ดีนะคะความสำคัญที่ดีระหว่างผู้ปกครองและ กับเด็กนะคะ แล้วก็คุณครู อยากให้เด็กๆทำกิจกรรม สร้างสรรค์การพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาติด้วยความ มีความสุขนะคะแล้วก็มีความสนุกสนานนะคะเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะไม่ยากเลยค่ะ